ตอนนี้เราอยู่กับ BYD Seal เราจะพามาดูใต้ท้องกันนะครับ เอาเสียงเดิมดีแล้ว นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ BYD Seal ตัวที่ขับหลังนะครับ พอถอดแผง กำมะหยี่ใต้ด้านหน้าออกมาแล้วเนี่ย ก็จะเจอกับพื้นที่ว่างแบบนี้ครับ ความน่าสนใจของวันนี้ที่ผมจะชวนทุกคนเข้ามาดูก็คือนี่ นะครับ ดูเครือข่าย สายน้ำยาแอร์ของรถคันนี้ครับ โคตรเยอะเลย นะครับ ปกติแล้วมันจะไม่เยอะขนาดนี้ครับ ที่ไม่เยอะขนาดนี้เพราะว่า รถของพวกเราก่อนหน้านี้เราเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปมีคอมเพรสเซอร์แอร์ตัวเดียวนะครับคอมเพรสเซอร์แอร์ดูดสารความเย็นมานะครับและอัดสารความเย็นส่งไปที่แผงคอนเดนเซอร์แผงคอนเดนเซอร์ควบแน่น และส่งไปพักไว้ที่ receiver dryer หรือถังพักสารเย็น พอออกจากถังพักสารเย็น นะครับน้ำยาแอร์ตอนนี้จะเป็นของเหลวแล้วถูกควบแน่นแล้วก็จะส่งไปที่ expansion valve expansion valve ฉีดน้ำยาแอร์ ให้เข้ากับ evaporator นะครับก็คือคอยล์เย็นหรือตู้เย็นข้างในนั่นแหละนะครับตอนนี้สารเย็นก็จะเดือดนะครับก็เข้าไปดูความร้อนในห้องโดยสาร แล้วก็วนกลับมาหาคอมเพรสเซอร์อีกครั้ง ก็จะเป็นวน loop แบบนี้ครับ แต่ทีนี้ความซับซ้อนของระบบไฟฟ้า นะครับเขาไม่ได้ไปทำความเย็นให้ห้องโดยสารอย่างเดียวนะครับความซับซ้อนของ รถไฟฟ้าเนี่ยจะใช้สารเย็นในการระบายความร้อนด้วย อย่างเช่นคันนี้คือ BYD นะครับ เห็นไหมจะมีท่อสารเย็นเข้าไปตรงนี้ นะครับ อันไหนท่อ in ท่อ out ไม่รู้อะนะครับ แต่เป็น 2 ท่อนี้นะครับ ซึ่งรถยนต์ของเราออกจากคอมเพรสเซอร์ก็จะมี 2 ท่อนี้เข้าไปในห้องโดยสาร ทีนี้มาดูท่อที่เข้าห้องโดยสารบ้าง นี่ กลายเป็นมีเขาเรียกอะไร มี 4 เส้นแล้วนะ ไม่แน่ใจขออะไรมาชี้หน่อยดิ นี่ กลายเป็นมี 2 อันแล้ว นะครับ เข้า 2 อันออก 2 อัน ผมเดาว่าเนี่ยเข้า นะ เข้าจะต้องท่อเล็ก ออกจะต้องเป็นท่อใหญ่นะครับ กลายเป็น 4 แล้ว นะครับ อันนี้เราต้องศึกษาเรียนรู้กันใหม่เลยนะครับ และนอกจากเขา ไประบายความร้อนแบตเตอรี่ ไประบายความร้อนในห้องโดยสารเขาไปไหนอีก เขามีอะไรที่เป็นแหล่งเกิดความร้อนอีก ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะมอเตอร์นะครับ ก็คือมอเตอร์ขับเคลื่อน ทีนี้มอเตอร์ขับเคลื่อนอาจจะไม่ใช่ เอาสารเย็นไประบายความร้อนโดยตรง น่าจะเอาน้ำไป คำถามคือว่าแล้วเอาน้ำเนี่ย เอาน้ำธรรมดาไประบายความร้อน ก็เผลอๆก็อาจจะไม่ทันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า BYD เนี่ยเอาน้ำยาแอร์ไปทำไป cooling ให้น้ำมันเย็นก่อนหรือเปล่า แล้วเอาน้ำเย็นไประบายความร้อน เพราะมอเตอร์น่าจะร้อน ประมาณนึง น่าจะใช้ได้แหละ นะครับ คงไม่ถึงกับน้ำเดือด แต่ต้องไป cooling ให้มอเตอร์อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม เวลากดคันเร่ง 3.8 วิวีดความร้อนมันสูงมาก ต้องไประบายความร้อนออกมาให้เร็ว นะครับ ก็เดาว่าน่าจะใช้ เอาน้ำยาแอร์ไปทำให้น้ำเย็น แล้วเอาน้ำเย็นน่ะ ไปหล่อเลี้ยง มอเตอร์นะครับอันนี้เดานะครับถ้าไม่ใช่แบบนั้นก็คือน่าจะเป็น พอน้ำร้อนปุ๊บก็มาผ่านหม้อน้ำหม้อน้ำก็ระบายความร้อนด้วยอากาศไปก็ว่าไป นะครับก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องไล่วงจรกันครับผมขออภัยที่ไม่ได้ศึกษามาก่อนวันนี้ ในฐานะที่เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีโอกาสได้ดูผมก็เลย ลองถ่ายทอดเป็นความรู้ให้ดูนะครับแล้วก็ความรู้ของผมมันไม่ใช่ความรู้ที่เอาไปใช้ได้ นะครับ ต้องเอามาคิดต้องเอามากลั่นกรองกันด้วยให้ช่วยกันคิดวิเคราะห์เพราะว่าทุกวันนี้ผมไม่ใช่คนเก่งนะครับไม่ใช่คนเก่งอยู่คนเดียวคนที่อยู่หลังกล้อง นะครับคนที่ใช้รถคนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่หลังกล้องดู YouTube เยอะแยะเลยนะครับก็ มีอะไรก็แนะนำบอกเข้ามาได้นะครับให้เป็นความรู้กับไปวิทยาทานกับหลายๆคน นะฮะ ดูดิมาดูท่อมานับกันเล่นๆเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้ารถธรรมดาจะมีกี่ท่อ2ท่อแค่นั้นเรามานับเล่นๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ถ้าเอาคร่าวๆนะแบบไม่เป๊ะนี่ก็13แล้วอันนี้นับยังวะ นะอาจจะนับแล้วนะนี่อันนี้หวานหมูเลยนะหวานหมูช่างแอร์เลยนะครับเพราะต่อไปเนี่ยเขาจะต้องมาย้ำสายหรือพวกร้านไฮดรอลิก นะครับเตรียมตัวเลยเตรียมย้ำสายได้เลยครับเพราะว่าใช้ไปสักพักเนี่ยไม่ใช่สักพักนานๆแหละครับ มันมีโอกาสร่วงไง สมัยผมสอนหนังสือผมก็จะสอนอยู่หมวดไฟฟ้ารถยนต์นะครับก็จะดูแลในเรื่องของหนึ่งในวิชาที่ผมดูแลก็เป็นแอร์รถยนต์ด้วย นะครับวันนั้นก็นั่งวงไล่วงจรกันแล้วก็ตอนเรียนก็งงแล้ว นะครับพอ มาเจอระบบนี้นี่เหมือนต้องรื้อกันใหม่ครับต้องนั่งไล่วงจร นะครับแล้วข้อเสียของการที่ข้อต่อเยอะๆคืออะไรรู้ป่ะ เวลามันรั่ว มันหายากมากเลยผมมีรถอยู่คันหนึ่งของรุ่นพี่นิสสันบลูเบิร์ดคือปกติแล้วน้ำยาแอร์รั่วเนี่ยมันจะรั่วตามนี้ครับบอส คุณผู้ชมครับมันจะรั่วตามนี้ ตามนี้ตามข้อต่อนี้หน้าแปลนตามอย่างเงี้ยนี่มันจะรั่วอย่างนี้ หรือพวกแผง แอร์ เนี่ยมันจะรั่วแบบนี้อาจจะโดนหินโดนอะไรข้างหน้ารั่วตามข้อต่อแบบนี้ ปรากฏว่า ของจริงครับ ไล่หาไม่เจอ แล้วไปเจอคือแบบรื้อ ประกอบ เติมน้ำยาแอร์ไล่ละเย็นละเรียบร้อยผ่านไป1อาทิตย์รั่วอีกแล้ว2อาทิตย์รั่วอีกแล้วไล่กันไม่จบปรากฏว่าพี่ผมไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่ไม่ทำนะผมขอถอดของพี่ทั้งระบบมาจุ่มน้ำเลยดีกว่า นะครับณตอนนั้นไอ้พวกน้ำยาแอร์เรืองแสงที่เติมเข้าไปแล้วหารอยรั่วมันยังไม่มีไง ครับผมบอกพี่มา เราเอายกระบบทางเย็นหรือระบบแอร์รถยนต์เนี่ยจุ่มน้ำเลยจุ่มกระมังใหญ่ๆเลยรู้ป่ะรั่วตรงไหน รั่วแบบนี้เลย แล้วหาไม่เจอครับ หาไม่เจอมันไปรั่วอยู่ใกล้ๆท่อไอเสียแบบลึกๆหน่อยๆนิสสันบลูเบิร์ดจำได้เลย นะครับรั่วตรงนี้ <laughs> ลองคิดดูแล้วระบบเยอะโคตรโคตรแบบนี้นี่หารูรั่วยากเหมือนกัน นะครับ ก็เตรียมตัวไว้นะครับสำหรับร้านแอร์ไดนาโมนะครับ ก็ หาความรู้พวกนี้ศึกษาไว้นะครับ ถ้ามีคันไหนแอร์รั่วเมื่อไหร่นะครับเขาก็ ไปใช้บริการที่ไหนจบก็เตรียมรับได้เลยนะครับ รับทรัพย์ นะครับสำหรับวันนี้ก็แชร์ข้อมูลไว้เท่านี้นะครับ ข้อมูลตรงไหนที่ผมให้ผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อน หรือผมเข้าใจผิดนะครับ ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ บอกเป็นวิทยาทานในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ